สวัสดีครับรีวิวจากช่อง Pongchai games ครับวันนี้ก็จะสอนวิธีเปลี่ยนธีม Nintendo Switch นะครับ เปลี่ยนลวดลายครับของหน้าต่างของธีมนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องแปลงนะครับคือเครื่อง CFW นะครับก็ตัวนี้เครื่องนี้เป็น V2 ครับติดชิปด้านหลังมาแล้วนะครับ วิธีก็เปิดเครื่องครับ จะเข้าตัวนี้ครับเพนคาเท่นะครับ แล้วก็เข้า Add Mod ไปเลยนะครับ ก็นี่ครับมันจะเป็นเดิมๆเลยครับหน้าต่างจะเป็นสีดำนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็วิธี โหลดธีมนะครับก็เข้าตัวนี้ครับอัลบั้มนะครับ ลูกค้าที่ซื้อเครื่องแปลงจากร้านอื่นหรือร้านเราก็ได้นะครับจะมีตัวพวกนี้ให้อยู่แล้วนะครับเขาจะลงมาให้อยู่แล้วนะครับ ตัวโปรตัวแอปนะครับ ก็จะใช้2ตัวหลักตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้ ใช้ NX ย้อนหลังตัว NX ตัวท้ายนะครับธีม ตัวท้ายนะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อดาวน์โหลดก่อนนะครับ ก็นี่ครับจะมีทั้งหมด 1,500 ทางของทางร้านนะครับเครื่องร้านเองนะครับอันนี้1519ครับทีมครับแล้วก็จะมีหน้าต่าง127นะครับมี หน้าแรกจะมีทั้งหมด12นะครับ วิธีเพิ่มดูอีกนะครับก็กด R นะครับ นี่ครับก็ดูไปเรื่อยๆครับชอบอันไหนก็โหลดอันนั้นนะครับ ยังไม่โดนใจครับ เดี๋ยวขอดูไปก่อนนะครับ ใช้เวลาโหลดอยู่ ชอบ Rockman นะครับ Rockman X นะครับ ก็เข้าไปโหลดได้เลยนะครับก็ใช้ จะสัมผัสจะกด A ก็ได้นะครับ install นะครับ ก็โหลดเรียบร้อยก็กลับมาครับแล้วก็มาตัวนี้ต่อ นะครับ โอเคนะครับ ก็ดาวน์โหลดหมดหน้าต่างนะครับ ก็กด Home กลับออกมานะครับ แล้วเข้าไปที่อันเดิมเลยครับ อัลบั้มรูปภาพนะครับ ต่อไปก็ที่ เข้าอันนี้นะครับ เป็น ตัวนี้ครับ ตัว NX นำหน้านะครับ NX Team นะครับนำหน้าแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มีคำสั่งธีมนะครับ ให้กด เข้าไปที่ธีมนะครับ แล้วกดอีกทีหนึ่งครับ อันนี้จริงๆร้านโหลดไปเยอะแล้วนะครับ ก็ เข้ามาที่ตัวแรกอันแรกเลยนะครับ อันนี้โหลดไป4ธีมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหาโหลดธีมล่าสุดอันไหนเอ่ย Mega Man อันนี้ภาค11 อันนี้11เอาวิธีดูนะครับ ก็สมมุติว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะเราไม่รู้นะครับ ก็กด A เข้าไปนะครับ แล้วกด X อีกทีหนึ่งเนี่ยครับ มันก็จะทำให้เรารู้ว่ามันคือธีมที่เราโหลดมาตัวนี้นะครับ ก็กด install A โอเค เรารู้แล้ว ต่อไปก็กด A ครับ อันนี้2ครับ แล้วก็กด เพื่อความชัวร์กด X อีกทีครับ เพื่อดูว่ามันใช้ที่เราโหลดมาหรือเปล่า กด install เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้อันที่3น่าจะเป็นล็อก จอนะครับ กด X ดูนะครับ นี่ครับ new วันนี้ไม่ได้โหลดครับ มันจะมีของเก่าครับ เป็น Rockman 11 นะครับ อันนี้ผมก็เดี๋ยว จำใส่เข้าไปด้วย แล้วก็อันนี้ Player Select อันแรกดูอีกทีครับ ตัวนี้ใช่ ก็ setting ครับ นี่ครับ install เข้าไป user อันนี้ผมไม่มีนะครับ user เดี๋ยวดูก่อน มีเปล่า ไม่มี อันนี้ที่โหลดมา มี Mario เนี่ยใช้อันนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ Lelo นี่มันจะเป็นหน้าต่างหนึ่งครับ อันนี้ผมไม่ยุ่งแล้วครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวที่โหลดมา เดี๋ยวจะงง แล้วก็ back ออกไปเลยครับ back ออก แล้วก็กด home นะครับ เสร็จแล้วให้ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องได้เลย power off แล้วรอ แล้วก็เปิด power นะครับ เปิดเข้ามาใหม่ เข้าเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับก็จะได้หน้าต่างเป็นธีมของ Rockman X นะครับ นี่ครับเราก็ได้หน้าต่างมาเลย อันนี้ดูมันจะเล็กไปนิดหน่อยนะครับมันเล็กเลยแหละ เข้าตัวนี้ก็ได้ครับนี่ครับนี่จะได้มา สวยดีนะครับ อันนี้ก็จิ้มไปเลย อันนี้เข้ารูปภาพเหมือนเดิม นี่ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเข้าตั้งค่าดูสวยดู นี่ครับสวยอยู่นะ อันนี้จอยไม่เกี่ยว โอเคก็ประมาณนี้ครับได้ประมาณนี้นะ ส่วนวิธี ก็เขาจะตั้งค่าให้เหมือนเดิมนะครับ ตั้งค่าก็คือกลับไปเริ่มต้นที่เราเป็นธีมธรรมดาเลยนะครับ คือล้างเลยอ่ะก็มีวิธีอยู่นะครับ ล้างออกก็เข้าอันนี้เหมือนเดิมครับ NX นำหน้านะครับ ก็ให้เรา ลบออกนะครับ ลบออก ลบออก โอเค ลบออกหมดแล้วล้างอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอเค ก็จะกลับเป็นหน้าเดิมอันนี้เข้ารีบูตเลยก็ได้ครับง่ายดี ให้ลบธีมออกก็กลับไปใช้หน้าต่างเดิม ครับก็กลับไปเริ่มต้นใหม่นะครับมันไม่ได้เปลี่ยนธีมแล้วก็ล้างธีมอันเก่าที่ Rockman ออกนะครับอันนี้ก็เนี่ยครับ สำหรับใครที่อาจจะแบบ อยากเปลี่ยนอันใหม่ก็เข้าไปใหม่เหมือนเดิมเลย อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้ผมไม่ดาวน์โหลดแล้วเดี๋ยว install เดียวพอ จะที่เคยโหลดไว้เป็น Prince of Persia นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ Prince of Persia ชอบ นี่นะครับ นี่หรือจะอันนี้ก็ได้ครับชอบอันแรก อันนี้มันไม่มีนะครับ ไม่มีผมข้ามไปเลย ไม่มี อันนี้ผมไม่มีนะ ก็ข้ามไปเลยนะครับ เดี๋ยวทำการรีบูตด้วยตรงนี้เลยง่ายดีครับ นี่ครับจะได้เป็นตัว Prince of Persia ตัวธีมนะครับ นี่ครับก็อันนี้จะใหญ่หน่อย โอเค สวยอยู่นะครับอันนี้ นี่ครับก็หน้าต่างสวยดีครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ลูกค้าไปโหลดเพิ่มเองได้ตามใจชอบได้เลยนะครับ ก็เกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ลูกค้าก็ ชอบทางคลิปเราก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากร้านไว้ด้วยครับ กับ Pongchai Games ภาษาอังกฤษครับ Pongchai นะครับ แล้วก็ GAMES นะครับ จะพิมพ์เข้าไป Google นะครับ ขึ้นของ Shopee กับ Lazada นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด